รายได้ทางเดียวไม่พอ รายจ่ายมากกว่ารายรับ ทำยังไงคลิปนี้มีคำตอบค่ะ หลายๆท่านนะคะจะเห็นได้ว่าช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เศรษฐกิจชะลอตัวเนื่องจากมีปัญหาโรคระบาดโควิด สิบเก้า อาจทำให้พนักงานประจำหลายๆท่านมีความกลัวหรือกังวลใจนั่นเองค่ะเนื่องจากมีรายรับแค่เพียงช่องทางเดียวซึ่งปกติแล้วนะคะพนักงานประจำเนี่ยก็ใช้เงินเดือนชนเดือนอยู่แล้วไหนจะภาระหนี้ส่วนตัวหรือภาระหนี้ครอบครัวอาจจะทำให้เงินไม่พอใช้หรือในกรณี worst case สุดๆนะคะอาจจะทำให้เกิดการ lay off หรือว่าลดเงินเดือนได้อีกด้วยค่ะดังนั้นแล้วตอนนี้นะคะการมีรายได้ช่องทางเดียวเนี่ยถือว่าสุ่มเสี่ยงมากที่สุดค่ะถ้าใครติดตามเพจของเราสองคนนะคะจะเห็นได้ว่าเราสองคนเนี่ยได้ดูแลในเรื่องของการลงทุนปล่อยเช่าคอนโดนั่นเองค่ะซึ่งตรงนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าสามารถที่จะสร้างรายได้ที่สองที่สามให้กับพนักงานประจำได้ค่ะและมีหลายๆคำถาม inbox เข้ามาในแฟนเพจของเรานะคะว่าเอ๊ะถ้าต้องการที่จะลงทุนอสังหาริมทรัพย์นะคะต้องใช้เงินทุนกี่บาทคะคุณโอ๊ต
ครับผมก็โดยปกติแล้วเนี่ยครับการลงทุนอสังหาริมทรัพย์เนี่ยครับมันจะมีตั้งแต่การใช้เงินทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปจนถึงไม่ต้องใช้เงินทุนเลยครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยการลงทุนแบบไม่ต้องใช้เงินทุนเนี่ยครับการที่เราเป็นพนักงานประจำเนี่ยที่มีสลิปเงินเดือนนะครับพนักงานประจำหลายคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าสลิปเงินเดือนของเราเนี่ยมีความสำคัญยังไงสลิปเงินเดือนเนี่ยครับมันก็เปรียบเป็นเหมือนเครดิตของเรานี่แหละครับถ้าเรารู้จักการใช้เครดิตในทางที่ถูกต้องหรือทางที่ดีเนี่ยครับเอาเครดิตเนี่ยไปเปลี่ยนมาเป็นทุนแล้วนำทุนตรงนั้นเนี่ยไปลงทุนเพื่อสร้างรายได้ทางที่สองทางที่สามกลับมาตรงนี้ครับมันก็จะเกิดประโยชน์กับเรามากๆเลยครับ
อย่าลืมนะคะสำหรับพนักงานประจำท่านไหนที่ต้องการมีรายได้ที่สองที่สามจากการลงทุนอสังหาริมทรัพย์สามารถที่จะ inbox เข้ามาได้ที่แฟนเพจของเราได้เลยค่ะ